สวัสดีครับ เจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับ วันนี้ผมมีเมนบอร์ดอีกโมเดลหนึ่งจากทาง MSI มาพรีวิวไม่ใช่รีวิวนะ พรีวิวให้ได้ชมกันนะครับ หรือว่ามา unbox มาแนะนำให้ได้ทำความรู้จักสำหรับเมนบอร์ดในตระกูล MAG อะไรนะ B860 Tomahawk WiFi ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวที่วางอยู่ด้านข้าง ผมก็เพิ่งรีวิวตัว X870E X870E Tomahawk WiFi เหมือนกัน ราคาค่าตัวตัวนี้สำหรับ AMD AM5 ใครที่แบบใช้งาน AMD ก็น่าจะถูกใจกันหลังจากที่รีวิวไปแล้วนะครับ ค่าตัว 12,000 พอมาตัวนี้ B860 Tomahawk WiFi บอกเลย ราคานี่เซอร์ไพรส์มากนะครับ ราคาเพียงแค่หลักพัน แต่ลูกเล่นนี่หลักหมื่นจริงๆนะ ผมนั่งดูข้อมูลแล้วตกใจเลยว่า เออ ราคาเพียงแค่ 7,290 บาท แต่ฟีเจอร์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ ออปชั่นต่างๆ ถ้าเอาในความเป็น MAG Tomahawk นะ ครบเลยเหมือนกัน ไม่ต่างจาก X870E ที่ผมให้ชมเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะมีแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับออปชันที่แบบลดทอนลงไปตามราคาแค่นั้นเอง เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูหน้าตาของตัวบอร์ดแล้วกันว่ามันจะแตกต่างไปจากตัวแพงมากน้อยสักขนาดไหนนะครับนี่ตัวกล่องนี่มาแบบโฉมเดียวกันเลยมี AI PC ยุคนี้อะไรอะไรก็ AI นะครับอ๋อให้ดูราคานิดนึง บางคนบอกว่า เอ๊บางโกหกหรือเปล่านะครับ นี่ 7,260 บาทขออภัยนะผมบอกไป 7290 เมื่อตะกี้รับประกัน 3 ปีเนี่ยพอดูหน้าตาของบอร์ด ถ้าดูตรงนี้นะ เห็นไหม มันคือ MAG Tomahawk คือถ้าดูผิวเผิน ก็นึกว่า เอ้ย วันก่อนบังก็เพิ่งรีวิวไปนี่นะครับ คนละตัวกัน เอานะ ในกล่องมีอะไรมาให้กับเราบ้างนะครับอ้อลืมพูดไปนี่นะครับ เรื่องของการรับประกัน เดี๋ยวผมจะมาขยายความมาพูดแยกต่างหากอีกทีหนึ่งแล้วกันตอนที่ทำการ Live Review นะครับ ซึ่งทาง MSI ก็แจ้งเข้ามา มีการเปลี่ยน policy เปลี่ยนระบบของการรับประกันสบายใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันของ ARC หรือว่า SVOA โอเค ในกล่องมีเกี่ยวกับข้อตกลงการใช้งานอันนี้ของ EU นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร Quick Install คู่มือก็ให้มาแค่นี้ ที่เหลือก็ไปดาวน์โหลดเอาหน้าเว็บนะครับ เมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดในขนาด ATX มาในถุงป้องกันไฟฟ้าสถิต ตัวนี้เหมือนกับประแจเครื่องมือสำหรับย้ายตำแหน่ง ตัวล็อก SSD M.2 นะครับ เพราะว่ามันรองรับ 2240 2280 22110 นี่จะมีออปชันมีเผื่อเอาไว้นะครับ optional ตัวล็อกที่แบบคลิกล็อก ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้น อันนี้สายอากาศ Wi-Fi ที่ให้มา สายเพิ่มความยาวสายเฉพาะเพื่อต่อกับเมนบอร์ดของ MSI นะครับ ที่เรียกว่า Easy Connect EZ Connect อ่ะ อันนี้ Front Panel เพิ่มความสะดวกนะครับ เอามาเสียบที่นี่ก่อน ด้านหนึ่งเป็นตัวผู้ แล้วเอาไปเสียบลงบนเมนบอร์ดพออยู่ในเคสง่ายเลยเนี่ยควรแถมแบบนี้มาตั้งนานละ แล้วก็มีสาย SATA เส้นเดียวเนี่ยนะ เออ ยุคนี้เนื่องจากว่าน้อยคนจะใช้ SATA ด้วยแหละนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยว เรามาดูตัวเมนบอร์ดกันหลายคนอยากดูตัวเมนบอร์ดประหยัดเวลานิดหนึ่ง เดี๋ยวหาว่าที่นี่ยาวเกินไปนะครับ นี่ก็เท่าไหร่ละ 3 นาทีไปละ ยังไม่ได้พูดถึงตัวเมนบอร์ดเลยขออภัยด้วย เดี๋ยวผมเร่งแสงก่อนนิดนึง ทำไมเมื่อกี้มันสว่างกว่านี้ แล้วตอนนี้อยู่ๆมันมืด โอเค ได้ที่ขออภัยที่สะดุดนิดนึงนะครับ เมนบอร์ดมาในขนาดมาตรฐาน ATX Form Factor แต่มีอย่างหนึ่งที่มันแบบผิดแผกไปจากที่หลายๆ คนคุ้นเคย ปกติทุกคนต้องมองตรงนี้นี่นิ้วผมเห็นไหมปากกาแดงนี่ก็ได้ CPU 8 pin ควรอยู่ที่นี่ แต่ MSI ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ 8 pin 2 ชุดอยู่ใกล้ๆกับ 24 pin เนี่ยประกอบเครื่องง่ายเลย อันนี้มักจะอยู่ในมุมเคสแย่ยากมีชุดน้ำด้านบนหรือมีพัดลมอะไรต่างๆ พออยู่ตรงนี้ง่าย เก็บสายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ Layout ก็เป็น Layout ATX มาตรฐาน ถ้าดูหน้าตาดูตัว Heatsink นี่ก็คือชัดเจนเลยเห็นแบบนี้ปั๊บ นึกถึง Tomahawk อย่างแน่นอน อ่ะ ผมเอาตัว X870E มาเปรียบเทียบนะครับ จริงๆ มันก็มี Z890 อีก อ้าว เดี๋ยวไปโดนขออภัย นี่ เละเลยเรียบร้อย เออ เนาะอ่ะ พาหนีนิดนึง เห็นไหมครับ Heatsink นี่คือเรียกว่ายกกันมาเลย ทั้งในส่วนของตัว Heatsink ชุดภาคจ่ายไฟทั้งสองฝั่งนะครับ Heatsink ในส่วนของชิป PCS แล้วก็ sink ตัว SSD M.2 นี่นะครับ ก็คือดีไซน์ ถ้าดูแล้วดูเป็นบอร์ดแพงเต็มๆ แต่ราคามีความแตกต่างกันสำหรับฟีเจอร์มีอะไรเด่นๆ น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวชุดภาคจ่ายไฟนี่ ขนาด 15 เฟส 12บวก1บวก1บวก1นะครับ CPU Core 12 เฟส แม้จะเป็นเมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต B860 OC ไม่ได้ แต่ แรมยังคง OC ได้ แต่ทาง MSI ก็มีเทคโนโลยี AI Boost เดี๋ยวเรามาดูตอนที่รีวิวว่า AI Boost มันจะช่วยนะครับ ให้กับ CPU ที่เป็น non K Core Ultra ผมมีอยู่ได้มากน้อยขนาดไหน หรือกับตัว K ช่วยได้ไหม มันยังมีฟีเจอร์ในส่วนของ B Clock OC ด้วยนะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับสำหรับสาย OC บางคนอยากจะแบบว่าอ่ะประหยัดสักหน่อยนะครับบอร์ด Z แพงไปมาบอร์ด B ก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่อง OC ใช้งานแบบเดิมๆ โหลด XMP แรม จบ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเลยด้วยราคาที่แบบประหยัดไปเยอะเลย ช่อง SSD M.2 มีทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะครับไขควงผมเอาไปวางไว้ไหนแล้วทำไมมันสะดุดไปหมดเลย กลับมา Vlog ก็งี้แหละขออภัยนะครับ นี่จะให้ดูว่ามันมี 3 ช่องจริงๆนะ แต่มันมีข้อแม้นะครับ ก็ลักษณะของการจับยึดเรื่องของขนาดแต่ก็น่าจะน้อยแหละที่จะมีคนใช้ SSD M.2 ในขนาด 22110 นะครับ บริเวณนี้จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันสำหรับพอร์ตติดตั้ง SSD ในแบบ M.2 ตรงนี้จะย้ายได้นะครับ ถ้าหากว่าตัวใดตัวหนึ่งย้ายที่แบบว่าไปติดตั้งเป็น 22110 อีกด้านหนึ่งก็จะสั้นได้เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่ มันก็จะติดตั้ง SSD 22110 ได้ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ 2240 แค่นั้นเองนะครับ ก็ตรวจสอบนิดนึงแต่ไม่มีการแชร์เลนใดๆ อันนี้เป็น PCIe Gen 4 X4 ที่นี่วิ่งตรงเข้า CPU เป็น PCIe Gen 5 X4 นะครับแล้วก็สล็อต PCI Express X16 อันนี้ก็เป็น Gen 5 X16 ที่นี่มี X1 เป็น Gen 4 ความยาวสล็อต X16 ก็จริงเป็น Gen 4 แค่นั้นนะ แล้วก็ bandwidth จริงๆ ก็เพียงแค่ X4 นะครับ ดูจากด้านหลังได้เห็นไหมอันนี้ X1 อันนี้ X4 แต่ออกแบบมาในลักษณะนี้ก็เพื่อที่ว่าแบบบางทีอยากจะใส่การ์ดที่มันยาวๆ แม้เราจะไม่ได้ใช้ bandwidth แบบว่าเต็ม X16 ก็จริงนะครับ แต่มันก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน หรือเสียบการ์ดจอก็ได้เอาไว้ encode X4 มันก็เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนตรงนี้ PCIe เสริมนะครับ 8 pin เสริมที่นี่สำหรับช่วยในการจ่ายไฟให้กับสล็อต PCI Express ถ้าหากเราไม่ได้ใช้การ์ดที่แบบกินพลังงานสูงๆ ไม่จำเป็นต้องเสียบก็ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลบางคนกลัวว่า power supply ของตัวเองมีสาย 8 pin ไม่พอเสียบบนการ์ดจอหมดแล้วที่นี่ ถ้าไม่เสียบจะใช้งานได้ไหมคำตอบคือได้นะครับชิปเซ็ตเป็น B860 อยู่ตรงนี้ SATA มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 พอร์ต ก็เป็น SATA 6 กิกะบิตนะครับ รองรับ RAID 0 RAID 1 RAID 5 RAID 10 สำหรับ SSD M.2 ไม่มีการระบุว่ารองรับ RAID หรือเปล่านะครับ ระบบเสียง ALC 897 ตัวประหยัดลงไปนิดนึงเห็นไหมก็ตัดแทนที่จะใช้แบบว่าตัวรุ่นใหม่ แต่อย่างน้อยๆ ก็ยังให้ capacitor Audio Grade มาให้ด้วยนะ และเรื่องของการออกแบบมีการแยก layer ระหว่าง Channel ซ้าย Channel ขวา Isolate ถึงกันนะครับ และ สำหรับตัวแจ็คอนาล็อกก็มีตัว shield ที่เป็น isolate ช่วยลดเรื่องของเสียงรบกวน รวมทั้งเทคโนโลยี D-POP ที่เวลาเสียบแล้วหรือดึงออกไม่มีเสียงปุ๊ปะนะครับ ให้ลั่นแก้วหูหรือลำโพงแตกนั่นเอง ตัวแรมนี่ชัดเจนเป็น DDR5 นะครับ รองรับความจุสูงสุด ลืมแฮะนะครับ 256 กิกด้วยกันนะครับ ความเร็วสูงสุด up to เรื่องของการ OC แรม OC ได้เต็มที่ 9,200 เมกะเฮิรตซ์ในกรณีใส่แรม 2 แถว และถ้าเกิดแรม 4 แถว MSI เคลมมา 6,400 เมกะเฮิรตซ์แค่นั้นเอง นิ่งไม่นิ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ CPU ชัดเจนตอนนี้มีอยู่ gen เดียว 1851 ก็ Core Ultra 200 Series นะครับ Back IO ตัว Back IO มีปุ่ม Flashback มีปุ่ม Clear CMOS Flashback นี่มีการตีกรอบช่อง USB เรียบร้อยว่าเสียบช่องนี้นะ ที่เอาไฟล์ BIOS ใส่เข้าไปใน thumb drive มาเสียบ ไม่ต้องมี CPU ไม่ต้องมีอะไรเลย แค่เสียบ power supply เข้ากับช่อง 24 pin กับ CPU 8 pin นะครับ แล้วก็เสียบ thumb drive กดปุ่มแช่ มันก็ทำการอัปเดต BIOS ให้เราได้ หรือจะย้อนหลังก็ได้นะครับสำหรับ USB มีมาให้ใช้งานมากมายเลย มี USB 4 USB 2 นะครับ 4 ช่องนะจะพูดว่า USB 4 2 ช่อง USB 2 4 ช่อง มี USB 10G นะครับ เอาง่ายๆ แล้วก็ 10G สีแดงตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็น Thunderbolt นะครับ ระบุว่าเป็น USB C 10G อ๋อ Thunderbolt อยู่นี่ โทษที อันนี้ Thunderbolt นะครับ อันนี้เป็นแค่ USB C 10G Thunderbolt อันนี้นะ จะวิ่ง 40G ได้เมื่อใช้งาน Thunderbolt Host เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเอา USB 4 อุปกรณ์ USB 4 มาเสียบนะครับ จะวิ่งได้สูงสุดเพียงแค่ 20 จิกะบิต แค่นั้นเอง และมันก็รองรับ USB 3 ด้วย ถ้าเอา USB 3.2 Gen 2 นะครับ มันก็วิ่ง 10G เหมือนกัน อันนี้ก็ 10G เสียบ USB ธรรมดาได้สูงสุด 10G USB 4 20G และมันต่อจอออกได้ด้วย Display Chain สำหรับ Thunderbolt ได้สูงสุด 3 อุปกรณ์นะครับ รองรับความละเอียดของจอมอนิเตอร์ในระดับ 8K แล้วก็มี HDMI มี DisplayPort ในกรณีที่ใช้งานร่วมกันกับ CPU ที่ไม่มีรหัส F ตามท้าย คุณสามารถใช้ iGPU ได้ด้วย LAN ที่ให้มานี่ 5G เลยนะ แล้วก็มี Wi-Fi 7 นะครับ ความเร็วการรับส่งข้อมูลสูงสุดนี่ 5.8 จิกะบิตเลยทีเดียว เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเมนบอร์ด เห็นไหมว่ากับค่าตัว 7,000 กว่าบาท แต่ลูกเล่นต่างๆที่คุณได้ มันไม่แพ้บอร์ดราคาแพงเลย และตามที่พูดไปแล้วเมื่อช่วงต้นนะครับว่าสำหรับใครที่แบบบางทีกำลังมองหาเมนบอร์ด สำหรับ Core Ultra แล้วก็ไม่ได้สนใจแบบไม่ได้แบบว่าตั้งใจที่จะเอามา OC ในส่วนของ CPU ใช้งานเดิมๆก็พอโหลด XMP RAM ก็จบ ตัวนี้โอเคเลยกับราคาค่าตัวแค่ 7,000 ต้นๆนะครับ แล้วพอร์ต USB เอาใช้พอร์ตเชื่อมต่อใช้งานครบถ้วน ภาคจ่ายไฟจัดมาเน้นๆเต็มๆ อันนี้ล่ะที่น่าสงสัยให้ภาคจ่ายไฟมาแน่นๆ ไม่แพ้บอร์ด Z แล้วถ้าเอามาใช้งานร่วมกันกับ CPU ที่เป็นรหัส K อย่าง Core Ultra 7 265K ที่ผมมีอยู่ มาดูกันนะครับตอนรีวิวว่ามันจะดันได้สุดไหม มันจะขับได้สุดไหม ถ้ามันสุดขึ้นมาจะเป็นอะไรที่แบบถือว่าเซอร์ไพรส์มาก หลายคนน่าจะถูกจริตแน่นอนนะครับ ค่าตัวไม่ถึงหมื่น ได้ลูกเล่นแบบเต็มๆ ลืมพูดไปนิดนึงเมื่อกี้โดนนิ้วแล้วบีบไปหลายรอบแล้ว นี่นะแม้จะเป็น B860 ก็มีตัวถอดนะครับ ตัวปลดล็อกการ์ดจอด้วยกดทั้งหนึ่งครั้ง กดอีกทีนึงก็ปลดล็อกก็อย่าลืมนะครับ แต่เวลาใส่มันจะดีดกลับไปเอง แต่อันนี้ก็กดได้แบบ manual นะครับอ่ะโอเค ครบถ้วนสำหรับข้อมูลบนตัวเมนบอร์ดนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลทางการตลาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่อาจจะตกหล่นไปที่ผมแนะนำให้ชมตรงนี้ไปว่ามีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมอีกบ้าง ฟีเจอร์หลักในความเป็น MAG นะครับ MAG ก็จะมีเน้นเรื่องของ Easy DIY Ultra Power ที่บอกไปแล้วภาคจ่ายไฟเนี่ย 12บวก1บวก1แล้วก็เป็น Dr. Moss นะครับ เป็นในลักษณะของ Duet Rail 60 แอมป์ต่อ 1 ตัวนะครับ Frost Design เรื่องของระบบระบายความร้อนที่มี AI เข้ามาช่วย OC นะ OC Easy OC One Click Overclocking มี AI ช่วยจัดการทั้งในส่วนของ NPU ทั้งในส่วนของตัว CPU ด้วย ระบบการเชื่อมต่อเห็นไหม LAN 5G Wi-Fi 7 นะครับ แล้วก็ BIOS ก็จะเป็นในลักษณะของ Click BIOS ที่วันก่อนตอนที่รีวิวไปนี่หลายคนประทับใจเลยนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็หน้าตานี้แบบ clean clean อันนี้พูดถึงไปหมดแล้ว shield ด้านหลังก็ติดมาให้นะครับ AI PC AI PC ก็รองรับแอปพลิเคชัน AI หลากหลาย มี AI LAN ที่จัดการเรื่องของ latency เรื่อง priority กำลังเล่นเกมอยู่ให้ความสำคัญกับเกมก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ Frost AI Cooling ควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับ CPU กับตัวชิปเซ็ตหรืออุณหภูมิอยู่ที่ว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่นะครับ AI Boost เรื่องของความแรงในส่วนของการ Overclocking นี่ตัวหน้าตา BIOS นะครับ One click แค่คลิกเดียวเลือก stage 1 stage 2 stage 3 เดี๋ยวมาลองกัน แต่อันนี้เป็นในส่วนของ NPU นะครับ จริงๆมันจะมีโปรไฟล์สำหรับ CPU ด้วยว่า power limit เท่านี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองกันตอนรีวิว นี่ตัวแรมที่บอกไป up to 9,200 MHz หรือว่า Mega T per sec นะครับ อันเดียวกัน Frost Design ซอฟต์แวร์นี่จบครบจบในตัวเดียวเลยสำหรับ MSI Control Center ตอนนี้จะควบคุมแสงสี RGB หรืออะไรนะครับ จะมา OC หรือจะมอนิเตอร์ได้หมดตัวซอฟต์แวร์ตัวเดียว เรื่องของการเชื่อมต่ออยู่ในและอันนี้ PCI Express 5.0 พูดไปแล้วนะครับ นี่ตัวซอฟต์แวร์ที่แบบว่าครบถ้วนจบในตัวเดียว AI Engine Mystic Light ควบคุมแสงสีนะครับ อันนี้เกี่ยวกับจัดการเนี่ยโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ความแรงจะ Extreme จะ Balance Hardware Monitor ตรวจสอบสถานะ ตรวจสอบอุณหภูมิ Cooling จูนเกี่ยวกับ ระบบตัวพัดลมนะครับ การทำงานของรอบพัดลมต่างๆ โอเค น่าจะครบ ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นนะครับ นี่ก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่กำลังมองหาและไม่รู้จะหันไปทางไหน จะเอาตัวไหนดี อยากได้บอร์ดมาใช้งานคู่กับ Intel Core Ultra ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจตัวหนึ่งเลยกับราคาหลักพัน แต่คุณได้ลูกเล่นหลักหมื่นจริงๆ ผมไม่ได้โกหกนะ ที่อธิบายไปที่ให้ชมกันไป น่าจะชัดเจนนะครับว่าลูกเล่นนี่อิ่มๆเลย แน่นๆเลย ขาดเพียงอย่างเดียว OC ไม่ได้ นี่ถ้าหากว่าหยิบเอา B860 ออก แล้วใส่ Z890 มันก็จะ OC ได้ทันที แต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นตัวชิปเซ็ตนะ แต่เป็นเพราะว่า BIOS ล็อกมานะครับ ด้วยความเป็น B860 จะต้องไม่เปิดให้ OC ถ้าจะให้ OC CPU ได้ จะต้องเปิดกับบอร์ดที่เป็น Z890 เท่านั้น อันนี้หลายๆท่านน่าจะเข้าใจนะครับ โอเค งั้น ยาวละนะ พอแค่นี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวมาติดตามชมในส่วนของรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีรีวิวทั้งแบบตัว K และตัว Non K ให้ได้ชมกันแน่นอนสำหรับตรงนี้ก็ขอบคุณทาง MSI ด้วย ที่เอื้อเฟื้อเมนบอร์ดแรงๆสวยๆ ลูกเล่นเต็มๆแบบนี้มาให้ได้นำเสนอนะครับ รวมทั้งทุกท่านที่ติดตามผลงานกันมาโดยตลอด และใครที่เพิ่งแวะเวียนกันเข้ามาก็ฝากติดตามผลงานกด Subscribe กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด Dislike อยากแชร์แชร์นะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยต่างๆ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ วันนี้แค่นี้แหละแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บายครับ